ตัวเลข NPL ล่าสุดเท่าไหร่ครับคุณชูชาติ
งบการเงินล่าสุดไตรมาส 1 1% ครับ ไตรมาสนี้เท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ผมยืนอยู่ผมเชื่อว่าผมยืนอยู่ได้ 1% ครับ เคล็ดลับมีครับเคล็ดลับคือการไม่มีเคล็ดลับครับถามว่า
ครับ
MTC เราจะต้องมารีดน้ำหนักอะไรอีกไหมไม่รีดนะครับไม่กระทบครับเงินเดือนเหมือนเดิมโบนัสเหมือนเดิมถ้ามีปันผลกำไรปันผลกำไรเหมือนเดิมประกาศและยืนยันได้ว่า
อืม อืม
MTC ไม่มีนโยบายนะครับและไม่มีความจำเป็นที่จะเพิ่มทุนแต่ประการใดไม่มีครับ
ผมขออนุญาตขยับมาเป็นประเด็นต่อมาประเด็นที่3หลังจากคุณชูชาติดื่มน้ำเติมพลังแล้วนะซึ่งจริงๆไม่ดื่มก็ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวมีการฟิตซ้อมที่ดีมากผมแอบสืบมาแล้ว <laughs> นะประเด็นที่3ต่อครับ จุดเนี้ยเป็นจุดแข็งเดิมมาโดยตลอดตั้งแต่เราคุยกันครั้งแรกจนถึงวันนี้ นะคือแข็งจนต้องทักตอนแรกก็เอ้ยทำได้ยังไงทำไมมันต่ำขนาดนี้แล้วคุณชูชาติก็กรุณาอธิบายให้ฟังนะครับแต่ครั้งนี้คงต้องอัปเดตกัน เรื่องของการบริหารหนี้เสีย ที่ผ่านมา MTC ถูกมองว่ามีจุดแข็งในการบริหารหนี้เสียได้ต่ำมาก นะต่ำมากๆนะครับผมก็ถามนักวิเคราะห์ว่าทำไมเขาทำได้ต่ำขนาดนี้เนี่ยนะเพื่อหาข้อมูลอีกทางสองทางด้วยปรากฏว่าก็พูดตรงกันแต่อยากฟังจากปากเฮียชูหรือคุณชูชาติต่อนะครับว่า นะในภาวะแบบนี้ที่มองว่าเศรษฐกิจนะจะอาจจะกระทบเยอะหน่อยความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยหรืออาจจะรวมถึงความสามารถในการชำระหนี้ของผู้คนน่าจะลดลงไม่งั้นรัฐคงไม่ร้องขอแบงก์หรือนอนแบงก์หรอกใช่ไหมครับ คำถามก็เลยคือว่าแล้ว MTC มีแผนจะบริหารจัดการหนี้ยังไงให้หนี้เสียนะของ MTC ซึ่งต่ำมากๆเนี่ยสามารถคงอยู่ในมาตรฐานเดิมได้ คุณชูชาติจะทำยังไงครับ
ก็เอาเรื่องNPL ต่ำก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องบริหารเดี๋ยวว่าทีหลัง นะครับคุณยุทธนาถามผมเนี่ยเจอกี่ครั้งก็ถามตลอดนะครับทำไม
ครับ
NPL คุณต่ำจังเลย 1% เนี่ย ไอตอนนี้ก็เชื่อแล้วล่ะเชื่อว่าคุณยุทธนาเชื่อแล้วผู้ฟังก็เชื่อแล้ว แต่ไอเจอกันปีแรกเนี่ยคุณยุทธนาก็คง question ผมอ่ะมันจริงเหรอว่ามันโม้มั่งคุณชูชาติเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ก็ไม่เชื่อนะครับ นักลงทุนก็สงสัยว่าทำไมต่ำจริง 1% ก็นี่ผมทำมา 6 ปีแล้วอะ
อืม
นะครับตอนนี้ไม่มีคำถามแล้วครับว่า 1% เป็นของจริงและไม่ของจริงอย่าว่าแต่ท่านเลยครับกองทุนต่างชาติก็ถามผม นักลงทุนจีนนะ Bank of China เนี่ยหรือ ICBC เนี่ยมาเจอก็ถามผมผมก็อธิบายลงในรายละเอียดเลยนะครับเพราะเวลาคุยกับเขาเยอะโอ้จนอธิบายจนเขามึนนะมันบอกอย่างนั้นคุณไปอธิบายผมในบอร์ดดีกว่าอธิบายอย่างเงี้ยในบอร์ดให้ผมฟังผมก็อธิบายอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยก็ให้ผมมา 1,000 2,000 ล้าน 3,000 ล้านเอาเท่าไหร่บอกเอามาเลยเอาไปเลยอย่างนี้เอาไปให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
NPL 1% เนี่ยมันทำได้แน่นอนท่านก็ทราบอยู่แล้ว ถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยท่านจะคุม NPL ได้ไหมนะครับคุมหนี้เสียได้ไหมผมเรียนคุณยุทธนาเลยไม่ใช่ผมหรอก นอนแบงค์ทุกคนคุมได้หมดณวันนี้นะแล้วแบงค์พาณิชย์คุมได้หมด
อืม
เรียนตรงๆเพราะมันยังไม่ใช่ของจริง บางส่วนไม่ใช่ของจริง เพราะเขาขอความร่วมมือในการที่จะ
อืม
หยุด
อืม
ดอกเบี้ยลูกค้าหยุดเงินต้นลูกค้าถ้ามาหยุดอย่างนี้เสร็จคุณก็ต้องให้เครดิตผมที่ในการที่ไม่นับเป็น NPL ในส่วนของเราก็เหมือนกันถ้าคุณขอความร่วมมือมาในส่วนนี้เอาอย่างนั้นคุณก็ต้องไม่นับเป็น
อืม
NPL นะหรือไม่งั้นถ้าเป็นหนี้จริงแต่ถ้าเขาลูกค้าก็ไม่ไหวจริงตั้งต้นกันใหม่เนาะรีไฟแนนซ์ใหม่นะก็คือหมุนกลับไปใหม่นะทุกคนก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้น NPL ยังไงก็ไม่ขึ้นครับ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าครึ่งปีหลังเป็นไงขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าตอนนี้ด้วยเหตุผลคือขอความร่วมมือจากแบงก์ชาติ นะครับว่าอย่าไปหนักกับเขาเลยนะแล้วอะไรอรุ่มเลยได้ก็อรุ่มเลยไปอะไรที่มันจะรีไฟแนนซ์ได้ก็รีให้เขานะ อะไรที่มันยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นนะ มันเป็นเรื่องความร่วมมือระหว่างกันครับดังนั้น
อืม
NPL ยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกครับและไม่ใช่ของผมคนเดียวครับคนอื่นก็คงไม่ขึ้นด้วยครับ
ทั้งนโยบายทั้งการช่วยเหลือลูกค้าแล้วก็ทั้งมีทางเลือกในการให้มันนะไม่พุ่งขึ้นมาสำหรับตัว
นี่เรื่อง
NPL ของทั้งระบบอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณชูชาติ
มันคงทั้งประเทศไทยแล้วทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ก็ช่วยลูกค้ากันไปก่อนนะครับแม้กระทั่งมาตรฐานบัญชีก็บอกเบาๆหน่อยนะช่วงนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ที่จริงเป็นยังไงไม่รู้นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะเราหรอกครับ
ครับ นะ ครับ ครับตัวเลข NPL ล่าสุดของ MTC เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนเท่าไหร่ครับคุณชูชาติ
งบการเงินล่าสุดไตรมาส 1 1% ครับ ไตรมาสนี้เท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ผมยืนอยู่ผมเชื่อว่าผมยืนอยู่ได้ 1% ครับ ผมเชื่อครับ
ครับ และก็ยังคงยืนยันว่างบไตรมาส 1 NPL 1% และมีความเชื่อเหลือเกินว่างบไตรมาส 2 ของ MTC ซึ่งจะคลอดออกมาในอีกไม่เกิน 40 วันข้างหน้านี้คุณชูชาติมั่นใจว่าน่าจะใกล้เคียงเดิมนะครับเพราะคุณชูชาติบอกผมก็ยังไม่เห็นงบเหมือนกัน นะไปลุ้นกันละกันนะสำหรับนะ NPL นะครับยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
คุณชูชาตินอกเหนือจากการถ้อยทีถ้อยอาศัยระหว่างพนักงานปล่อยสินเชื่อซึ่งเป็นคนไปเก็บสินเชื่อด้วยกับลูกค้าซึ่งก็มีความผูกพันกันค่อนข้างเยอะ กับเจ้าหน้าที่สาขาของ MTC นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมีโมเดลอะไรเป็นพิเศษไหมถึงได้บริหารหนี้เสียได้ต่ำมากๆแค่ 1% เท่านั้นเองเนี่ยขอเป็นความรู้เผื่อให้กับบรรดาผู้ลงทุนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกหน่อยครับคุณชูชาติจะได้รู้จัก MTC มากขึ้น
สิ่งที่ผมพูดมันพูดง่าย แต่สิ่งที่ตีความและไปปฏิบัติมันปฏิบัติยาก สิ่งที่ผมพูดไปผมก็พูดตอนที่ผมเรียน Marketing 101 อ่ะนะครับวิชาการตลาด 101 วันแรกชั่วโมงแรกที่เข้าไปเรียน อาจารย์บอกว่าถ้าจะบริการลูกค้าให้ลูกค้าติดใจต้องบริการให้ดีพูดจาให้เขาดีอย่าเอาเปรียบเขา อาจารย์จะสอนอย่างเงี้ยพูดจาดีและอย่าเอาเปรียบเขานะถ้าคุณบริการดีแล้วลูกค้าเขาไม่ทิ้งคุณหรอกเขาจะกลับมาหาคุณตลอดเวลา นี่คือทฤษฎี ภาคปฏิบัติบริการดีคืออะไรอ่ะไม่เอาเปรียบคืออะไรล่ะ บริการดีเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำเย็นให้ดื่ม ไม่เอาเปรียบคือคิดดอกเบี้ยถูกๆอย่าไปคิดค่าติดตามแพงอย่าไปคิดค่าธรรมเนียมแพงอย่าไปคิดค่าประกันแพงอย่าไปคิดโน่นคิดนี่จุกจิกจนลูกค้ามึนไปหมดเลยครับเข้ามาทีเดินกลับไปนี่มึนเลยครับอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันง่ายๆหัวใจสำคัญนะคุณยุทธนานะครับและท่านผู้ฟังครับผมพูดก็ได้ผมไม่ปิดหรอกแต่คนปฏิบัติมันไม่ง่ายหรอก ทำทุกอย่างให้มัน simple simple ทำให้แบบชาวบ้านเข้าใจง่ายแล้วเขาจะไปปากต่อปากปากต่อปากแล้วไปพูดเองว่าโอ้ยบริษัทนี้กู้อย่างนี้เสียค่าธรรมเนียมเสียค่าดอกเบี้ยเท่านี้ค่าธรรมเนียมไม่เสีย ที่สุดแล้วได้เงินมาเท่านี้บวกลบคูณหารเขาก็คิดเป็นเราก็คิดเป็นมันง่ายๆอย่างนี้เขาเข้าใจเขาก็ไปบอกต่อว่าบริษัทนี้ดีเนาะเข้าใจง่ายดีทำอะไรมัน simple ครับ
นะไม่มีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือจากการดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดและจริงใจนะ ผมถือว่าผมสรุปแบบนี้ นะครับ
เคล็ดลับมีครับเคล็ดลับมีครับเคล็ดลับคือการไม่มีเคล็ดลับครับ
ครับ โอเค
คือการไม่มีแล้วครับท่านไม่มีแล้วครับของพิเศษไม่มีในโลกนี้แล้วครับ
โอเค ครับ
บริการอย่างเดียวครับ
ครับ เอาละครับขอขยับไปถึงประเด็นนี้ครับคุณชูชาติพูดมาแล้วบ้างนะแต่ผมขอถามแบบชัดๆกันแล้วกันนะครับ คุณชูชาติก่อนหน้านี้แบงค์นะครับแบงค์ก็ถูกนะภาครัฐร้องขอให้ช่วยลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กันแล้วกันนะภาวะแบบนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ลดดอกเบี้ยลงมาหน่อยกันละกัน นะและจากนั้นก็ได้ข่าวว่าไปขอความร่วมมือนอนแบงค์ด้วยซึ่งคุณชูชาติบอกว่าก็น่าจะมีการคุยและเดี๋ยวน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านะครับคำถามคือว่า จุดยืน ของ ธุรกิจ non-bank อย่าง MTC เนี่ย มันเวทน้ำหนักยังไงระหว่างการให้ความร่วมมือกับภาครัฐ การช่วยเหลือลูกค้าซึ่งเป็นวัฒนธรรมหลักขององค์กรอยู่แล้ว กับตัวเลขทางธุรกิจ เพื่อให้นะยังคงเป็นองค์กรที่ได้รับความสนใจและความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนและผู้ถือหุ้น3ส่วนนี้คุณเวทน้ำหนักยังไงเวลาถูกร้องขอจากภาครัฐให้ช่วยเหลือลูกหนี้โดยเฉพาะเรื่องการลดดอกเบี้ยลงมา ช่วยย้ำหน่อยครับ
มันอยู่ที่จุดเริ่มต้นคือตัวองค์กรของเราเนี่ย มันต้องน้ำหนักเบา นะครับลดน้ำหนักลงมาก็คืออย่าไปให้มันมีรายจ่ายสูง
ครับ
ถ้ารายจ่ายสูงขึ้นมาเนี่ยเวลาจะลดดอกมันลดยาก
อืม อืม
นะครับในส่วนของผมก็คือว่าไอ้ operation expense เนี่ยเราต่ำมาก เพราะฉะนั้น operation expense เราต่ำมากเราก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยลงมาได้ นะครับ
อืม
ดอกเบี้ยลดลงมาก็กระทบกำไรไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าบางคนไหน operation expense สูงนะครับลดดอกเบี้ยลงมาเสร็จก็จะไม่มีกำไรหรือกำไรน้อยลงหรือขาดทุนลงประการที่1ตัวองค์กรเองจะต้อง lean นะครับคือรีดไขมันออกให้หมดนะครับซึ่ง
อืม
MTC เป็นอย่างนั้นอันที่1อันที่2น้ำหนักเนี้ยยังไงก็ต้องให้ความร่วมมือกับแบงก์ชาติ ธุรกิจของเรามีใบอนุญาตครับมีใบอนุญาตแบงก์ชาติเป็นคนเซ็นให้ใบอนุญาตมาครับถ้าเกิดไม่ให้ความร่วมมือเขาเอาใบอนุญาตคืนแล้วก็ทำธุรกิจไม่ได้หรอกครับยังไงก็ได้ให้ความร่วมมือเพียงแต่ว่ารูปแบบเขาก็ให้เกียรติเราก็
อืม อืม
hearing ก่อนนะรับฟังก่อนนะแล้วในการลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าแบงก์ชาติเขาอย่างที่คุณยุทธนาโปรยหัวไป หรือว่าคนที่ทั่วไปก็เข้าใจว่าถ้าเราลดดอกเบี้ยลงมาจนถ้าองค์กร หรือธุรกิจไม่มีกำไรถ้าไม่มีกำไรเราก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้เสร็จไปที่มีที่พึ่งก็จะไปหากู้นอกระบบ
อืม
คนก็จะหายไปกู้นอกระบบอีกแบงก์ชาติเขาเข้าใจตรงนี้ครับเขาเวทน้ำหนักเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเขาขอความร่วมมือลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยผู้ประกอบการอยู่ได้
ใช่
แล้วอยู่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นใน3ส่วนนี้ทุกคนอยู่ได้หมดครับแบงก์ชาติขอความร่วมมือองค์กรธุรกิจก็อยู่ได้แต่ตัวเองอย่าให้อ้วนนะอย่ามีไขมันมากนะรีดดอกเบี้ยรีดไขมันลงมาหน่อยนะครับค่าใช้จ่ายอะไรไม่จำเป็นก็ตัดออกไปนะและสุดท้ายประชาชนก็ได้ประโยชน์ด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องเป็น3เส้าร่วมมือกันครับ
จะประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ครับเนี่ย ความร่วมมือล่าสุดเนี่ยครับ การขอร้องล่าสุดเนี่ย
แหมท่านลงลึกเหลือเกินนะท่านนะ ไม่ก้าวก่ายครับไม่ก้าวก่ายวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับ วันนี้ก็โทรมาครับ
นะ
ไม่ก้าวก่าย
coming soon coming soon นะครับ coming soon นะแต่น่าจะลงตัว
ก็ประมาณ สื่อเขาให้อยู่แล้วนะครับบอกว่าลดดอกเบี้ยประมาณ 1-3% เขาบอกอย่างนั้นขอความร่วมมือลดมา
อืม
1-3% ซึ่ง ไม่กระทบ MTC เลย ไม่กระทบเราเลย
อืม
บอกแล้วก็เรารีดน้ำหนักอยู่แล้วอะ
1-3% ในส่วนของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกแต่ตัวอื่นเขาจะยังไงบ้างผมก็ไม่รู้ทุกตัวเราลดเราต่ำกว่าอยู่แล้วครับทุกตัวแล้วครับเราต่ำกว่า
อืม
พูดมากไม่ได้คุณยุทธนาอย่ายุให้ผมไปตีเพื่อนเนี่ย
โอเค
เพื่อนผมอยู่ในสมาคมเดียวกันเนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมบอกให้ลดเยอะๆลดเยอะๆนี่ลดดอกเบี้ยเยอะๆนี่เพื่อนก็จะโกรธผมนะ
อืม
ผมบอกแล้วแต่คุณก็แล้วกันนะ
อ่า ครับรอแบงก์ชาติแถลงอย่างเป็นทางการนะครับถึงการขอความร่วมมือมายังดอนแบงค์นะครับ coming soon เร็วๆนี้นะครับ เอาละครับนะครับสรุปประเด็นนี้ก็คือน่าจะลงตัวกับทุกฝ่ายนะธุรกิจก็อยู่ได้นะครับ แบงก์ชาติก็ได้ทำหน้าที่ตามที่รัฐบาลส่งสัญญาณมาและท้ายสุดลูกค้าก็น่าจะได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ ภาคธุรกิจก็อยู่ได้นะครับ ขยับมาถึงอีกข้อนึงครับ การลดต้นทุนการดำเนินงานคุณชูชาติครับ พอพูดถึงคำนี้ภาพแรกที่คนทั่วไปรวมทั้งผมด้วยนะนึกถึงก็คือสงสัยต้องไปลดเงินเดือนพนักงานต้องไปลดจำนวนพนักงานแหงเลยไอ้คำว่าลดต้นทุนการดำเนินงานเนี่ยของ MTC เนี่ยใช้วิธีไหนใช้2วิธีนี้หรือเปล่าครับคุณชูชาติเรียนถามตรงๆ
ผมได้บอกไปว่าผมยกตัวอย่างว่าบริษัทที่อ้วนบริษัทที่มีไขมันเยอะ นะครับก็ขอให้ใช้วิธีการลดน้ำหนักลงมานะครับอะไรที่เป็นต้นทุนคุณสูงคุณก็ลดลงมานะครับ
อืม
ต้นทุนมันมี3ตัวใหญ่ๆนะครับอันหนึ่ง operation cost นะครับ operation cost ก็รวมทุกอย่างนะครับก็คือเงินเดือนพนักงานด้วยอะไรด้วยนะครับอันที่2คือ financial cost ก็คือต้นทุนเงินกู้อย่างเราที่เป็น B บวกอย่างเงี้ยเราต้นทุนเราก็ออกหุ้นกู้มันก็ถูกกว่า
อืม
ที่เป็น B ลบอ่ะถูกไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นและสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ credit cost ก็คือ NPL มันต่ำผม NPL 1% ผมก็สำรองแค่ในส่วนของ 1% อ่ะมันก็ต่ำแต่ถ้าคุณ NPL 5% คุณก็ต้องสำรองเยอะเงินมันก็หายไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนถามว่า MTC เราจะต้องมารีดน้ำหนักอะไรอีกไหมไม่รีดนะครับไม่กระทบครับเงินเดือนเหมือนเดิมโบนัสเหมือนเดิมถ้ามีปันผลกำไรปันผลกำไรเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับไม่กระทบครับเพราะเรารีดน้ำหนักของเราไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม ดูผู้บริหารสิยัง fit and firm ขนาดนี้ใช่ไหม จะมาให้ใครบอกว่าองค์กรอ้วนตูตะได้ยังไงเสียหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นผมมันอายุมากแล้วคุณยุทธนาผมมัน60กว่าแล้วผมคือเป้าหมายของโควิดครับโควิดเขาจะยิงมาที่ผมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องออกกำลังกายครับต้องทำตัวให้แข็งแรงครับไม่งั้นโควิด มันวิ่งหาคนอายุ60แล้วครับท่าน
นะฮะทีนี้ ดูสไตล์ของ MTC ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสาขาการใช้พนักงานแต่ละสาขาไม่เยอะแต่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วเนี่ย ผมก็เลยยังงงว่าถ้า MTC ต้องไปลดต้นทุนการดำเนินงานลงมาอีกเนี่ยจะไปลดตรงไหนครับเนี่ยครับคุณชูชาติผมนึกไม่ออกจริงๆนะ
มันมีเรื่องนี้ผมได้เรียนไปว่ามี 3 ตัวนะครับ คือ operation cost credit cost credit cost ก็ 1% ก็ต่ำแล้ว operation cost เราไม่ลดเงินเดือนเด็กอยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือ financial cost ตอนนี้เราได้
ครับ
rating ที่เป็น B บวกเราออกหุ้นกู้ครับ ตอนนี้เราก็ออกนะครับกำลังจะออกเดือนสิงหานี้อีกประมาณ 4,000 ล้านนะครับ ซึ่งเรตติ้งเราดีมากนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเราต่ำมากเลย ดอกเบี้ยเราที่ได้มาเนี่ย มันพอๆกับ A ลบอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือต้นทุนตัวนี้เราต่ำมากครับ ต้นทุนออกหุ้นกู้ต่ำมาก และในตอนนี้ก็คือดอกเบี้ยในระบบนี้มันก็ถูกด้วย เพราะฉะนั้นเราออกหุ้นกู้มาเราก็ชดเชยกับดอกเบี้ยเก่าที่มันสูง
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยลดลงมาได้ครับภาระตัวนี้ครับ
เพราะที่ผมถามเพราะมองว่าก็ทำเต็มที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะไปลดต้นทุนการดำเนินงานก็อาจจะไปลดตัวต้นทุนทางการเงินลงได้อีกเพราะเครดิตดีจะไปกู้มาปล่อยต่อก็อาจจะได้ต้นทุนที่ลดลงต่อไปในอนาคตอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณชูชาติ
ถูกต้องครับ มีการ survey นะครับ แล้วเราก็คุยกับคนที่จะ issue bond ของเรา แล้วเขาก็บอกว่าก็สามารถลดดอกเบี้ยลงมาได้อีกเยอะครับ ครับ อันนั้นเป็น
นะ นิดนึงครับคุณชูชาติขอความรู้ระหว่างบรรทัดเวลาผมถามนักวิเคราะห์นะ ดอกเบี้ยลงใครกระทบเขาบอกว่าถ้าดอกเบี้ยลงนะแบงก์ใหญ่เดี๋ยวนะ ถ้าดอกเบี้ยลงเดี๋ยวนะถ้าดอกเบี้ยขึ้นแบงก์ใหญ่ได้ประโยชน์ ถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแบงก์ใหญ่ได้ประโยชน์ non-bank เนี่ยเสียประโยชน์ผมถามทำไม non-bank เนี่ยเขาต้องไปกู้มาเพื่อไปกู้ต่อถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย non-bank ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถือว่าเสียประโยชน์ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นไหมคุณชูชาติขอความรู้เลยครับ
ถูก
ถูกใช่ไหม
เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นนี่แบงก์พาณิชย์คนที่มากู้เขาขึ้นดอกเบี้ยทันที และในขณะเดียวกันดอกเบี้ยเงินฝากมันขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ <laughs> เปอร์เซ็นต์สัดส่วนในการขึ้นมันขึ้นต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินกู้นะครับของแบงก์นะแต่ส่วนของเราเราฝากเงินไม่ได้ เรากู้อย่างเดียว เมื่อดอกเบี้ยขึ้นก็คือต้นทุนเราเพิ่มขึ้นทันที ถูกต้องครับ
ครับประมาณนี้นะครับนี่คือประเด็นลดต้นทุนนะแล้วก็ด้วยเรตติ้งดีก็จะทำให้ต่อไปในการไป funding มาเนี่ยต้นทุนก็อาจจะลดลงด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมขอขยับมาถึงข้อสุดท้ายของการรับมือกับผลกระทบด้านต่างๆของ MTC แล้วนะครับคุณชูชาติครับตอนนี้เอาเฉพาะบริษัทในตลาดหุ้นที่เราเห็นเนี่ยก็เห็นมีการเตรียมเพิ่มทุนในรูปแบบต่างๆหรือมีการออกหุ้นกู้ออกวอลเลนต์ต่างๆเพื่อเตรียมเงินเอาไว้เป็นเบาะรองรับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเพื่อรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดระลอกนี้ กันหลายต่อหลายเจ้า คำถามคือว่าและ MTC ล่ะมีการเตรียมความพร้อมด้านการเงินและสภาพคล่องเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้หรือไม่ ถ้าทำอะไรเท่าที่พอเปิดเผยได้ครับคุณชูชาติ
เราเองเราไม่ใช่สถาบันการเงินที่รับฝากดังนั้นเงินส่วนใหญ่ที่เราปล่อยมีที่มา2ทางทางที่1คือกำไรที่เราได้ก็มาเป็นเงินที่ปล่อยทางที่2ก็คือออก กู้เงินการกู้ก็มี2ทางทางที่1ก็คือกู้ธนาคารพาณิชย์ทางที่2ก็ออกหุ้นกู้นะครับปีหนึ่งในเมื่อธุรกิจเติบโต ผมย้ำนะครับธุรกิจเติบโตเราก็ต้องใช้เงินตรงนี้ปีนี้เราเติบโตประมาณ10,000
อืม
กว่าล้านนะครับประมาณ 15,000 ล้านเราก็ต้องกู้ 15,000 ล้านนะครับโอเคเศษก็หักจากกำไรไปนะครับกู้
อืม
15,000 ล้านกู้นี้มาอะไรทำอะไรบ้างครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เลยมาขยายธุรกิจส่วนที่1ส่วนที่2มาโรเงินกู้เดิมที่ครบกำหนด นะครับเงินกู้เดิมที่ครบกำหนดเราก็ต้องมาโลนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าปีนี้ MTC ต้องใช้เงินไหมใช้นะครับใช้ประมาณสัก 20,000 ล้านถ้าโลเงินกู้ด้วยนะครับ1โลเงินกู้อันที่2ก็คือขยายธุรกิจเติบโตในการดังกล่าวนะครับในการใช้เงินดังกล่าวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็กู้ธนาคารพาณิชย์ นะครับซึ่งดอกเบี้ยก็ถูกและอีกส่วนหนึ่งก็เกิดการออกหุ้นกู้ออกหุ้นกู้ก็มี2ประเภทอันที่1ก็คือบุคคลทั่วไปนะครับซึ่งเราก็ทำเป็นระยะระยะสิงหานี่ก็จะออกครับประมาณ 4,000 ล้านใครที่สนใจหุ้นกู้ของ เมืองไทยแคปิตอลหรือ MTC ก็เตรียมเงินไว้เลยนะครับเราจะขายคนทั่วไปนะครับเดือนสิงหานี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็บางทีเราก็ขายกับสถาบันโดยเฉพาะแบบเจาะจงแต่รอบนี้เราจะขายคนทั่วไปครับ ในเดือนสิงหาครับ
ครับนะต้องมีความต้องการที่จะใช้เงินนะครับประมาณ 20,000 ล้านส่วนหนึ่งก็จะไปกู้ธนาคารอีกส่วนหนึ่งก็จะไปออกหุ้นกู้ทั้งนะเจาะสถาบันแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะประมาณสิงหาคมนี้นะครับประมาณ 4,000 ล้านนะครับหุ้นกู้นะครับคุณชูชาติ
ครับ ครับครับ
นะครับ ผมไม่รู้จะถามยังไงเพราะว่าสิ่งที่ สร้างความกังวลให้กับผู้ลงทุนรายย่อยพูดตรงๆนะคุณชูชาติคือเวลามีข่าวเพิ่มทุนทีไรอ่ะ ร้องแบบ <laughs> ร้องคือถอนหายใจกันทุกคนเลยเอาอีกแล้วเพิ่มทุนอีกแล้วเนี่ยด้านหนึ่งต้องยอมรับว่าก็เพิ่มภาระให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยอ่ะ ผมจะถามยังไงดีว่า MTC มีแผนจะเพิ่มทุนไหมเนี่ยไม่รู้จะถามยังไงอ่ะไม่รู้ถามแล้วคุณชูชาติจะตอบได้ไหม <laughs> ตอบมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณชูชาติช่วยผมหาทางออกหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ไปดูสัดส่วน DE ratio เขาเรียกว่า DE ratio Debt Equity Ratio เท่าไหร่ นะครับในธุรกิจของเราเนี่ย Debt DE ratio เนี่ยสถาบันการเงินเขาให้4ถึง 4.5 เท่า ก็คือมี1บาทกู้ได้4บาท มี100กู้ได้400ปัจจุบันที่ DE ของ MTC เท่าไหร่มัน2กว่า ผมว่าไม่ถึง 2.5 เนี่ยซ้ำไปเอาเซว่า 2.5 ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเรายังมีช่องว่างอ่ะ 2.5 กับ 4.5 มีช่องว่างอีก2เท่าอ่ะ ในขณะเดียวกันส่วนของทุนและกำไรสะสมเรามีเท่าไหร่เรามี 20,000 กว่าล้าน เรามี 20,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราจะกู้อีกได้ 20,000 30,000 ล้านสบายเพราะเรามีสัดส่วน DE ratio ที่สถาบันการเงินหรือแบงค์ให้เรามามันยังห่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นไม่มีจึงประกาศและยืนยันได้ว่า
อืม
MTC ไม่มีนโยบายนะครับและไม่มีความจำเป็นที่จะเพิ่มทุนแต่ประการใดไม่มีครับและถ้าเพิ่มทุนผมก็เดือดร้อนครับผมต้องหาเงินมาเสริมด้วยครับมันลงด้วยครับไม่เพิ่มครับยืนยันว่าไม่เพิ่มแน่นอนเพราะเรายังมีช่องว่างในการที่จะระดมเงินจากการที่ออกหุ้นกู้ได้สบายมากครับ
สมกับเป็นเฮียชูนะครับ <laughs> ถามอ้อมๆแต่พูดมาตรงๆเลย <laughs> นะเนื่องจากดู DE ratio แล้วเนี่ยนะยังต่ำอยู่นะครับมีความสามารถเพียงพอที่จะกู้เพิ่มดังนั้น จึงยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มทุน นะในช่วงนี้นะครับนี่คือคำตอบนะครับเฮียชู สุดยอดครับสุดยอดนะ